Hallo zusammen เรียนภาษาเยอรมันกันค่ะ EP ที่ 9 เรื่อง Modalverb Präteritum ข้อ 7 Und seit 2007 dürfen die Gäste im Restaurant nicht mehr rauchen ก็คือตั้งแต่ปี 2007 เนี่ย ไม่อนุญาตให้คนนั่งสูบบุหรี่ในร้านอาหารแล้ว เราจะตอบกลับไปว่า แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะ ช่วงก่อนถึงปี 2006 เนี่ย คนยังสามารถสูบบุหรี่ในร้านอาหารได้อยู่ แปลได้ว่า Aber bis 2006 durften die Gäste noch rauchen im Restaurant. ข้อสุดท้ายค่ะ Heinrichs Freund sagt: Jetzt mit 65 willst du viel Schokolade essen. เพื่อนของไฮริชก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยฉันอายุ 65 แล้ว แล้วก็อยากจะกินช็อกโกแลตเยอะๆ เราก็จะตอบกลับไปว่าเพื่อนของไฮริชก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้อยากกินช็อกโกแลตเยอะๆ แปลเป็นภาษาเยอรมันคือ Und früher wollte Heinrichs Freund noch nicht so viele Schokoladen essen. ใครสนใจเรียนคอร์สภาษาเยอรมันหรือหนังสือสรุปแกรมมาก็ทักมาได้เลยค่ะ มีตั้งแต่คอร์ส A1 ถึง B2 แล้วก็ Alevel ตะลุยสอบด้วยนะ